หิวอีกแล้วเหรอ หิวอีกแล้วเหรอมาให้มันกินท้องแตกเลยมาเลยเอา มันกินท้องแตกไปเลย อ้าว เอออย่ามาจิกเดี๋ยวก็ ถึงคิวเลี้ยงคิวเลี้ยงคิวเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ใครที่หนึ่งที่สองเลี้ยงไว้ อย่าสลับตำแหน่งเดี๋ยวหลง เออเดี๋ยวให้ทุกตัว อ่าเลี้ยงแถวไว้เลี้ยงแถวไว้ อ้าว เอ้ยหมอนี่บ่เลี้ยงแถวน้ำโมเลยลัดอย่างเดียวเลยนี่ อ้าว เป็นระเบียบหน่อย จะได้กินทุกตัว อ่า ยิ้มแล้วก็บินไปกินน้ำพุ่นเด้อ อืม อ้าว อ๋อ อ๋อ เลี้ยงแถวไว้เลี้ยงแถวไว้บางทีอย่าลัดคิ้วอย่าลัดคิ้วมันสิหลง อย่าไปยิกอยู่ปากเขาอย่า อ่าอิ่มแล้วก็ไปกินน้ำ ใช่ อิ่มแล้วก็ไปเอากลับมายังอีกเดี๋ยวนี้ พอ อิ่มหรือยัง นี่บ่อิ่มบ่อ้าวอิ่มหรือยัง กินให้มันท้องแตกไปเลย ตัวน้อยๆก็กินหลายแถว อ้าว อ้าว ไปมันแค้นก็หากินน้ำไปไปกินน้ำเด้อไป ไปเร็ว ไปกินน้ำเร็ว อิ่มแล้วเงียบกริบเงียบกริบไปกินน้ำ ไปเลย มาเสร็จกันเฮ็ดหยังเนาะ ไปไหม ไปไหมกินน้ำเออไปเอ้ย ไปหาโมงแลงจังกลับมานอนเด้อ